สำนักงานคลังจังหวัดตรังขอประชาสัมพันธ์กองทุนการออมแห่งชาติ เรื่องหลักเกณฑ์การพิจารณารางวัลการส่งเสริมการออมสำหรับมอบให้ในงานวันออมแห่งชาติ ประจำปี 2568 ด้วยคณะรัฐมนตรีได้มีมติกำหนดให้ 31 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันออมแห่งชาติของประเทศไทย กองทุนการออมแห่งชาติกำหนดให้มีการมอบรางวัลการส่งเสริมการออมในงานวันออมแห่งชาติ ประจำปี 2568 ให้กับบุคคลหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาคเอกชน และภาคีเครือข่าย ที่ให้การสนับสนุนและส่งเสริมกิจการของกองทุนการออมแห่งชาติ อันส่งผลให้กองทุนการออมแห่งชาติมีสมาชิกและเงินออมเพิ่มมากขึ้นมีทั้งสิ้น 4 ประเภททั้งหมด 23 รางวัล ดังนี้ 1. ประเภทรางวัลเกียรติยศมอบรางวัลโล่เกียรติยศให้แก่บุคคล และหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือสนับสนุนและส่งเสริมการออมเป็นที่ประจักษ์ชัด 2. ประเภทรางวัลหน่วยงานการศึกษารวมทั้งสิ้น 12 รางวัลแบ่งเป็น สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3 รางวัลมอบรางวัลโล่เกียรติคุณให้สถานศึกษาที่มีผลดำเนินงานส่งเสริมการออมยอดเยี่ยมประจำปี 2568 ที่มียอดสมาชิกใหม่สูงสุด 3 อันดับแรกจำนวน 3 รางวัล และมอบเกียรติบัตรสำหรับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาผู้อำนวยการสถานศึกษาคุณครูอาจารย์ ผู้ประสานงานของสถานศึกษาที่ได้รางวัล สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา 3 รางวัลมอบรางวัลโล่เกียรติคุณให้สถานศึกษาที่มีผลดำเนินงานส่งเสริมการออมยอดเยี่ยมประจำปี 2568 ที่มียอดสมาชิกใหม่สูงสุด 3 อันดับแรกจำนวน 3 รางวัล และมอบเกียรติบัตรสำหรับผู้อำนวยการสถานศึกษาคุณครูอาจารย์ผู้ประสานงานผู้ประสานงานของสถานศึกษาที่ได้รับรางวัล สังกัดสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม 6 รางวัลมอบรางวัลโล่เกียรติคุณให้สถานศึกษาที่มีผลดำเนินงานส่งเสริมการออมยอดเยี่ยมประจำปี 2568 ที่มียอดสมาชิกใหม่สูงสุด และมอบเกียรติบัตรสำหรับอธิการบดีมหาวิทยาลัยอาจารย์ผู้ประสานงานของสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลดังนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ 2 รางวัล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั่วประเทศ 2 รางวัล มหาวิทยาลัยอื่นๆ ทั่วประเทศ 2 รางวัล 3. ประเภทรางวัลระดับประเทศรวม 6 รางวัลมอบรางวัลโล่เกียรติคุณให้แก่จังหวัดและอำเภอที่มีผลการดำเนินงานส่งเสริมวินัยออมดีเด่นแบ่งเป็นจังหวัดที่มีจำนวนยอดสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นสูงสุด 1 รางวัลสมาชิกออมต่อเนื่องเพิ่มขึ้นสูงสุด 1 รางวัลยอดเงินออมเพิ่มขึ้นสูงสุด 1 รางวัลและอำเภอมีจำนวนยอดสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นสูงสุด 1 รางวัลสมาชิกออมต่อเนื่องเพิ่มขึ้นสูงสุด 1 รางวัลยอดเงินออมเพิ่มขึ้นสูงสุด 1 รางวัล 4. ประเภทรางวัลระดับเครือข่ายที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นประจำปี 2568 มอบรางวัลโล่เกียรติคุณให้แก่บุคคลหรือเครือข่ายความร่วมมือที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมการออมจำนวน 5 รางวัลประกอบด้วยธนาคารของรัฐธนาคารเพื่อการเกษตรการเกษตรธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารอิสลามที่ยอดสมาชิกออมต่อเนื่องเพิ่มขึ้นสูงสุดจำนวน 1 รางวัลเครือข่ายนอนแบงค์ที่มีสำนักงานคลังจังหวัดเสมียนตราจังหวัดเสมียนตราอำเภอสถาบันการเงินสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนและสหกรณ์ที่มียอดสมาชิกใหม่สูงสุด จำนวน 1 รางวัลเครือข่ายและหน่วยรับบริการในรูปแบบออนไลน์ที่มียอดเงินออมสูงสุด 1 รางวัลเครือข่ายอื่นๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนเครือข่ายที่มีจำนวนสมาชิกใหม่สูงสุด 1 รางวัลและเครือข่ายที่มียอดเงินออมสูงสุด 1 รางวัลเช่นกรมราชทัณฑ์กระทรวงกลาโหมกรมกิจการเด็กกลุ่มธนาคารทิสโก้ เงื่อนไขรางวัลเกียรติยศพิจารณาจากผลงานและการให้ความร่วมมือในการสนับสนุนและส่งเสริมให้ประชาชนมีวินัยการออมอันเป็นที่เห็นประจักษ์ประชาสัมพันธ์การเพิ่มยอดสมาชิกรายใหม่และการออมต่อเนื่องของสมาชิกรายเดิมร่วมมืออย่างชัดเจนในภาพรวมระดับจังหวัดภูมิภาคและระดับประเทศ เงื่อนไขรางวัลหน่วยงานการศึกษาพิจารณาจากสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ.มียอดสมาชิกใหม่สูงสุดประจำปี 2568 อย่างน้อย 300 คนขึ้นไปหรือเพิ่มขึ้น50%ของจำนวนนักเรียนที่มีสิทธิสมัครสมาชิกกช.สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สอ.มียอดสมาชิกใหม่สูงสุดประจำปี 2568 อย่างน้อย 300 คนขึ้นไปหรือเพิ่มขึ้น50%ของจำนวนนักเรียนที่มีสิทธิสมัครสมาชิกกช.สังกัดสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อ.มียอดสมาชิกใหม่สูงสุดประจำปี 2568 อย่างน้อย 500 คนขึ้นไป เงื่อนไขรางวัลระดับประเทศพิจารณาจากจังหวัดและอำเภอที่มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นสูงสุดสมาชิกออมต่อเนื่องเพิ่มสูงสุดและยอดเงินออมเพิ่มขึ้นสูงสุดประจำปี 2568 เงื่อนไขรางวัลระดับเครือข่ายที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นปี 2568 พิจารณาจากมียอดสมาชิกออมต่อเนื่องเพิ่มขึ้นสูงสุดมียอดสมาชิกใหม่สูงสุดมียอดเงินออมสูงสุดและต้องไม่น้อยกว่า 50 ล้านบาทมีสมาชิกใหม่และมียอดเงินออมประจำปี 2568